ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์สลิม
แถวบ้านเรียกสลิม
ถ้าพูดถึงฮีโร่ที่ผมมั่นใจที่สุดแล้วหลายคนคงคิดถึงฉี่ใช่ไหมครับ
บังให้ที
แต่จริงๆแล้วคือไม่ครับฮีโร่ที่ผมมั่นใจที่สุดก็คือสลิมตัวนี้นี่แหละครับ และแน่นอนนะครับว่าน้องสลิมนั้นต้นเกมโดนยับแน่ๆค่ะแต่ตอนท้ายเกมบอกเลยว่า
เฮ้ยไปไหน นี่ไง ยิง ยิง ปั่น ลาน นี่ไง
เด็ดจัด เวลาที่เราเลือกสลิมหรือลาวิวมานะครับ คู่ต่อสู้ก็มักจะเลือกมีหน้ามาแก้ทางครับผม แต่ไม่ใช่ว่าเรายิงไม่ได้นะครับ คือเรายิงได้ครับ ถ้าบริเวณรอบข้างไม่มีเพื่อนเราหรือตัวเรายืนชิดกับมีหน้าเกินไปก็สามารถยิงได้ครับ
อีกหนึ่งเกร็ดความรู้ให้สังเกต stack สีขาวๆใต้ตัวมีหน้า ถ้ามันใกล้จะเต็มหรือมันเยอะแล้วเราควรหยุดยิง
แล้วก็มาถึงเวลาที่ผมชอบที่สุดเวลาเล่นสลิมนะครับ คือหลัง สิบ นาทีครับผม ยิงแสบมากแล้วก็เด็ดจัดยิงได้ทุกตัวงัดได้ทุกตัวขอแค่ยืนดีๆครับผม
ตายไปดีแล้ว ย้ำอีกครั้งนะครับว่ายืนดีๆ
ในจังหวะบวกนี่บอกเลยว่าโคตรมันซอยไม่ยั้งซอยแบบวัวตายควายล้มแต่อย่าเหลิงจนเกินไปนะ
เฮ้ยนี่ไงใจป้อมอีสปอร์ต ไร เฮ้ย เดินเดินนี่ไง
สลิมนะครับก็เป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ damage เจาะแทงนี่บอกเลยว่าหนักหน่วงจริงๆ
เฮ้ย จะไปไหนเอ๊ะ
แต่ข้อเสียหลักๆใหญ่ๆของนางก็คือต้อง
หม้อแล้วเอากูเลย
late ครับผมต้องใช้เวลาต้องใช้เงินนู่นนั่นนี่กว่าจะเก่งได้
ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว
แต่ถ้าเราเลยจุดจุดนั้นไปแล้วเราผ่านจุดจุดนั้นมาแล้วก็บอกเลยว่าสนุกจัดจัด
แข็งตัวไหนที่ว่าโหดยืนโหดโหดเด้อไหลเป็นน้ำอ่ะ
สำหรับการเล่นของสลิมนะฮะไม่ได้เป็นฮีโร่ที่เล่นยากอะไรเลยฮะเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากๆด้วยซ้ำมีแค่ยิงกระโดดหนีเปิด ulti ยิงยิงยิงหาจุดยืนหาจุดยิงแค่นั้นเลยครับไม่ได้มีอะไรยาก
ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือหามุมยิงดีๆหาจุดยืนดีๆแค่นั้นก็ก๊อตอ่ะ
สลิมต้องเล่นจังหวะไหนเลยครับคำตอบก็คือสลิมต้องเล่นจังหวะตามครับถ้าสลิมโดนเปิดก่อนหรือสลิมไปเปิดเขาเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไหลจะดู
ถ้าจะรีดประสิทธิภาพของสลิมนะครับก็คือต้องตามเพื่อนครับผมก็คือให้
ไหลอ่ะ
fight เกิดขึ้นก่อนแล้วเราค่อยตามเพื่อนคอยประเคน damage ไปนั่นแหละฮะหน้าที่ของสลิม carry late game สุดโหดเจาะแทงสุดเฟี้ยวฟ้าว
หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้กูมาผิดช่องหรือเปล่าไม่ครับคุณมาถูกช่องแล้วก็แค่อยากมีสาระกับตัวที่ใช่ตัวที่ชอบบ้างอะไรประมาณนี้
ก็ตามนั้นแหละฮะผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งเต็มร้อยแบบเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ผมสามารถแนะนำอะไรคร่าวๆให้คุณลองไปปรับใช้กันได้ครับผมสู้ๆ